จากกรณีรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับได้เสียหลักบนถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าจนทำให้ตู้คอนเทนเนอร์นั้นข้ามเกาะกลางไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นเหตุให้รถแท็กซี่นั้นพุ่งชนจนมีผู้โดยสารเสียชีวิตครับวันนี้ประเด็นสำคัญก็คือมีการตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์ว่ามีการล็อกตู้คอนเทนเนอร์ในวันเกิดเหตุหรือเปล่าซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของกรมขนส่งทางบกและพนักงานสอบสวนนั้นก็ได้เข้ามาตรวจสอบแล้วครับแต่วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาตรวจย้ำกันอีกรอบนึงและมาสังเกตว่าล็อกหรือไม่ล็อกตู้คอนเทนเนอร์เพื่อคลายปมสงสัยครับ ก่อนเราจะไปดูจุดล็อกตู้คอนเทนเนอร์นะครับนี่คือความเสียหายบริเวณด้านหน้ารถของ รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์วันเกิดเหตุในวันนั้นผมกำลังมุ่งหน้าไปให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ตู้คอนเทนเนอร์นั้นถูกล็อกหรือไม่ จากการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับพนักงานสอบสวนได้บอกกับผมว่า ทางคนขับรถ บรรทุกคันนี้ได้บอกว่าเขาได้ล็อกตู้ทั้งหมดจำนวนสี่จุด ท่านผู้ชมครับสังเกตเห็นว่านี่คือที่ล็อก ล็อกตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ สภาพล็อกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะอยู่ขนานจะอยู่ขนานขนานกับตัวรถในลักษณะนี้นะครับ ไม่หันออกก็หันเข้าแต่จะอยู่ในลักษณะของขนานกับตัวรถไปลักษณะนี้แต่ถ้าเมื่อเมื่อไหร่ที่มีการหันเข้า หันเข้านะฮะ หรือหันออกในลักษณะนี้ นั่นแสดงว่า ตู้ไม่ได้ถูกล็อกนะครับ อีกประเด็นข้อสงสัยก็คือในวันเกิดเหตุนั้นคนขับรถบรรทุกได้ล็อกตู้คอนเทนเนอร์หรือไม่ ดูจากความเสียหายครับท่านผู้ชมครับ ตู้คอนเทนเนอร์มีสินค้าและค่อนข้างหนัก หากล็อก คอนเทนเนอร์จริงบริเวณนี้จะต้องได้รับความเสียหายไปด้วย แต่มีเพียงแค่รอยถลอกนะฮะท่านผู้ชมครับ จาก คำให้การของ คนขับรถ บรรทุกคันนี้ไม่ตรงกับการตรวจสอบของพนักงานสอบสวนอย่างไร นี่คือจุดที่พนักงานสอบสวนคิดว่ามีมีการล็อกเอาไว้ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าจะเกิดความเสียหายในบริเวณนี้ ฮะรูปทรงของโครงสร้างคัสซีรถ จะเกิดความเสียหาย เพราะว่าจะถูกกระชากออกไปส่วนหัวที่ล็อกตู้คอนเทนเนอร์นั้นก็หลุดออกไปด้วย ซึ่งจากปกติแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกจุดหนึ่ง หากมีการล็อกบริเวณนี้ก็จะถูกหลุดออกไปด้วยแถมรถคันนี้ยังพบว่าบริเวณตรงนี้ไม่มีตัวล็อกครับ ตู้คอนเทนเนอร์ในวันเกิดเหตุวันนั้นเป็นตู้สั้น ตู้สั้นจำเป็นต้องล็อกตรงนี้ด้วยครับ ล็อกทั้งหมดสี่จุดจุดฝั่งนู้นฝั่งซ้ายมือนะฮะแล้วก็จุดด้านหลังสองจุด จะได้เห็นว่าทั้งหมดสี่จุด ได้รับความเสียหายแค่จุดเดียวคือจุดนี้ครับท่านผู้ชมครับ มีกรณีรถอีกคันหนึ่งเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูกันครับว่า รถคันนี้เกิดเหตุเมื่อ ช่วงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นการล็อกตู้คอนเทนเนอร์เหมือนกัน แต่รถคันนี้นะครับที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปดู เป็นการล็อกตู้ทั้งสี่จุด และตู้คอนเทนเนอร์นั้นได้หล่นออกมาจากรถบรรทุกคันนี้นี่คือหางลากนะฮะรถพ่วงหางพ่วง จะสังเกตเห็นว่าตัวล็อกทั้งหมดหลุดออกไปครับ ได้รับความเสียหาย ตัวล็อกตู้คอนเทนเนอร์หลุดออกไปครับได้รับความเสียหาย ทางผู้ดูแลรถ ของกลางในจุดนี้บอกกับผมว่า หัวลากคันนี้ท้ายลากคันนี้เป็นตู้ยาว จะล็อกทั้งหมดสี่จุด นะครับหัวกับท้าย แต่ถ้าเป็นตู้สั้นจะล็อก หัวท้ายและล็อกตรงกลาง ความยาวขนาดนี้จะล็อกตู้คอนเทนเนอร์ได้สองตู้เป็นตู้สั้นนะฮะแต่ถ้าเป็นตู้ยาวก็จะยาวมาตลอดเลย ซึ่งวันเกิดเหตุตู้คันนี้เป็นตู้ยาว ทำให้ไม่มีการล็อก ตรงกลาง มันก็เลยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ฮะท่านผู้ชมครับ จุดสังเกตจุดหนึ่งที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นก็คือ หากท่านผู้ชมเห็นในลักษณะนี้มีสีเหลืองหันออกบริเวณด้านนอกหรือแกนตัวล็อกเนี่ยหันขนานไปกับรถพ่วง ให้สังเกตได้ว่ารถคันนี้มีการล็อกตู้คอนเทนเนอร์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่หันเข้าหา ตัวหัวลากคันนี้ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้แสดงว่าไม่ได้ล็อกและให้สังเกตนี่ครับจะมีสีแดงปรากฏขึ้น อันนี้คืออยู่ในลักษณะที่ถูกต้อง จะมีการบ่งบอกให้เห็นว่า ล็อกหรือไม่ล็อก แต่ถ้าหากไม่มีตัวนี้ให้ท่านผู้ชมสังเกตแค่นี้ครับถ้าขนานไปกับรถ ให้ให้สันนิษฐานได้ว่ามีการล็อกตู้แต่ถ้าหันเข้าหรือหันออก ให้สังเกตได้ว่าไม่ได้ล็อกตู้ครับเพื่อใช้ความระมัดระวังในการขับขี่บนเส้นทาง ท่านผู้ชมครับซึ่งจากกรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดนะฮะผมไม่สามารถยืนยันได้ว่าล็อกหรือไม่ล็อกซึ่งต้องให้ผู้เชี่ยวชาญของกรมขนส่งที่เข้ามาตรวจสอบในวันนั้นรวมถึงพนักงานสอบสวนเนี่ยได้พิสูจน์ทราบอย่างชัดเจนก่อนถึงจะออกมายืนยันข้อมูลนี้ได้ครับแต่นี่เป็นข้อสังเกตสั้นๆที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้สังเกตไปพร้อมผมว่ามีการล็อกจริงหรือไม่